โอเค
สวัสดีคร
สวัสดีครับ กัลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการของ
บ
Kong ไข่รีวิวนะครับ
เฮียคันปาก
วันนี้ผมดีเจก้องและดีเจอ้ำทำหน้าที่นะครับ
โอ้
ก็มากับโอ้แขกที่ไม่ได้รับเชิญ ครับ ครับรู้ตัวด้วยรู้ตัวด้วยอ่าคุณ Rew นะครับ ขอเสียงหน่อยครับ
ตอนนี้เราเชิญมาคุณแบ็คกราวน์นะฮะ
คุย อ๋อคุยนะครับ มีทุกคน
เฮ้ยก้องมันพี่เล่นแปดเหรอ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อะไรมึงเนี่ย
แม่งซูมเยอะว่ะ
โอเค แล้วก็คุณ
ชื่ออะไรวะ
Frong ครับ
คุณฟอง ฟอง
แล้วก็คนถ่ายครับ
เว้
โอเค
ลงมาดิเพื่อลงไป
โอเค แล้วก็ เดี๋ยว ตอนนี้เรามาอัดคลิปแบบโดยที่ไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยนะครับ
โอ้
ไอ้เหี้ยปิ๊กกูหาย
ไม่ได้เตรียมจริงๆไม่เตรียม
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเล่นกันดิ
ก่อนนะ มึงก็เนื่องจากไม่ได้เตรียมอะไรมานะก็ช่วงนี้ก็มาป้วนเปี้ยนเป็นฉากแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นเพลง
แบ็คกราวน์
ฟังก่อน อันนี้คือวันนี้ผมจะมา cover เพลงตาสว่างกันนะครับ ก็ คิดซะว่านี่คือ เอ็ม วี นะครับที่มีฉากเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่ม เฮ้ย
ไปดีกว่า
ไปใคร
ใครชวนมึงมา
ไม่ได้เชิญเลย
ต้องไปหาต้องไปหา
เอ้ยไอ้ Rew หนังสือมึงบังเต็มเลย
ตามมันกลางเครื่องบินแล้วเนี่ย ท้องฟ้ายังอยู่ห่างไกล ร้องผิด
อ้ายเหี้ย
ว่าแปลกๆเอาใหม่นะเอาใหม่ไม่ไม่ไม่ต้องอัดใหม่อ่ะเล่นเล่นใหม่เล่นใหม่
ไอ้
ไม่ไม่ไม่ สามตรงท่อนเมื่อกี้เลยนะครับ
ครับครับครับ
ตรงท่อนเอ้ย
เอ้ยมึงจะขัดจะทำไม
ตรงท่อนเมื่อกี้นะครับสามสี่
ท้องฟ้าแสนจะกว้างใหญ่
ปีนอยู่ไหน
หนทางยังต้องยาวไกลแล้วเธอนั้นก็เดินจากไป เหลือเพียงเราที่ต้องไป วันเวลาที่แสนเลือนไกล กลับคืนมาจุดเก่า ยังเคย สุดท้าย
อู้
เรื่องราว ว่างเปล่า
ไอ้เหี้ยคนในยูทูบด่ามึงแน่ใช่ไหม
ใจ ต้องเจอ ต้องเป็ แล้วจะเห็น ใช่ไหม ท้องฟ้ายังอยู่ห่างไกลแล้วเธอ จากไปสายตา พันสว่างขึ้นมา ฝนโปรยไปและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนให้ฉันจำเอาไว้
ชูนิ้วกลาง ชูนิ้วกลาง
ทุกเวลา
กล้องกล้อง
รายการแม่งติดเลท
ไอ้ก้องไอ้ก้องไอ้ก้องไอ้อำ
ไอ้อ้ำแม่ง ไอ้อ้ำแม่งเอานิ้วกลางอะ
แม่งเอ้ย
ต่อฮะต่อ
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ก็คือ ถึงแม้คลิปวิดีโอนี้จะมีแบบติดเรทบ้างแต่คือด้วยความ
เฮฮานะฮะเฮฮา
ความกากของพวกผมเองไม่มีความไม่มีความสามารถในการตัดต่อคลิปนะครับ
เนี่ยครับมันมันเนี่ยมันมันทำอย่างเงี้ยครับนี่กลาง
นี่เป็นคลิปแรกนะฮะไม่เป็นไรครับโปรดอภัยด้วยฮะ
ก็ ขอ ก็ขออนุญาตไม่ขอโทษท่านผู้ชมนะครับ โอเคฮะ
ขอโทษขอโทษกู
ก็
ยุ่งเลยนี่
เออ เชี่ยแม่งเลย
จะต่อไหมฮะจะต่อไหมฮะ
วันนี้กูกินเหี้ยอะไรลงไปวะเนี่ย
สุดท้ายเลย
อ่า
สุดท้ายเลยอ่ะจะต้อง
เฮ้ยมัน
ถึงเวลาแล้ว
เอา
เอายังต่ออีกเหรอเนี่ย
ซอสตรงไหนซอส เฮ้ย
อะไรของ
แล้วนี่ไง
โอ้โห
มึง
เฮ้จบแล้ว
จบแล้วนะครับขอบคุณที่ดูคลิปของเราครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเบเร็ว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 เย้เย้เย้
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปดูที่เราอัดคลิปปิดไอ้สัตว์
เออ